สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยสรุดาสกุลวงศ์อีกครั้งนะคะ ในช่วง Lady Talk ค่ะ และหลังจากที่ปุ้ยพาทุกท่านไปรู้จักกับรถยนต์ BMW 520 Diesel Sport กันมาแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยปุ้ยก็อยู่กับรถยนต์ BMW 530e M Sport คันนี้นะคะ เดี๋ยวตามปุ้ยมานะคะว่ารถ BMW คันนี้เนี่ยจะมีอะไรเจ๋งๆกันบ้าง ตามมาด้านนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับรถยนต์ BMW 530e M Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ 2,000 ซีซี รวมกับพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำกำลังแรงม้าสูงสุดได้สูงถึง 252 แรงม้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันครบครันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเจ้ากุญแจ Display Key นะคะ ที่มีอยู่ในรถยนต์ BMW 530e M Sport คันนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเจ้ากุญแจเนี้ยเราก็สามารถบอกในส่วนของสถานะของรถนะคะ ว่าตอนนี้นะคะตัวรถล็อกอยู่หรือเปล่านะคะกระจกปิดแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเปิดไฟอยู่หรือเปล่านะคะ รวมทั้งน้ำมันที่เหลืออยู่ในถังว่าวิ่งไปได้อีกกี่กิโลค่ะ แล้วก็สามารถตั้งเวลานะคะ เปิดพัดลมให้เป่าในห้องโดยสารทำให้ห้องโดยสารเนี่ยไม่ร้อนนะคะ เวลาเราขึ้นมาที่รถเนี่ยจะได้ไม่ต้องพบปัญหาอุ๊ยทำไมแบบอุณหภูมิมันร้อนมากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค แล้วไม่เพียงเท่านี้ค่ะ เรายังสามารถที่จะชาร์จได้นะคะ วางไว้ตรงนี้เลยค่ะ ผ่านระบบ wireless charge นะคะ หรือระบบชาร์จไร้สายค่ะ ค่ะ และในช่วงการเดินทางนะคะปุ้ยก็อยากจะฟังเพลงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดเครื่องเสียงนะคะ นี่เลยเป็นไงคะใช้เพียงแค่ 2 นิ้วนะคะ สั่งการเปิดเสียงแล้วก็เพิ่มเสียง แล้วก็ทำการลดเสียงค่ะ เป็นไงคะ เครื่องเสียงไปดีไหมคะ เครื่องเสียงนี้เราเป็น Harman Kardon นะคะ 600 วัตต์ค่ะ นอกจากที่จะทำการเพิ่มควบคุมฟังก์ชันการทำงานของเครื่องเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วนะคะ เราก็ยังสามารถทำการสั่งการให้ รับสายแล้วก็ปฏิเสธการรับสายได้ด้วยนะคะ